มีโอกาสร่วมกำหนดอนาคตของประเทศไทย ไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้ง วันอาทิตย์ที่ 3 กรกฎาคมนี้พี่น้องเลือกหมายเลขอะไรครับ หมายเลขอะไรครับ ขอบพระคุณมากครับ พี่น้องครับ วันนี้พรรคประชาธิปัตย์มาจัดเวทีปราศรัยใหญ่ 10 เวทีทั่วทั้งประเทศ ในกรุงเทพมหานคร เรามาจัดที่บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้า ซึ่งมีพี่น้องจาก 50 เขต ใน 33 เขตเลือกตั้ง ทั่วทั้งกรุงเทพมหานคร และทราบว่ายังมีพี่น้องจากจังหวัดนนทบุรี สมุทรปราการ ปทุมธานี และจังหวัดใกล้เคียง ได้ร่วมมาฟังคำปราศัยของพรรคประชาธิปัตย์ ที่วันนี้หัวหน้าพรรคอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ จะพูดถึงอนาคตประเทศไทยใต้ฟ้าเดียวกันครับพี่น้อง พี่น้องได้ให้ความไว้วางใจ เลือกพรรคประชาธิปัตย์ มาทำหน้าที่เป็นผู้แทน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาวกรุงเทพมหานคร ได้ให้ความไว้วางใจเลือกผู้สมัครของพรรคประชาธิปัตย์มาเป็นสส30 คนจากการเลือกตั้งคราวที่แล้ว 36 คน ต้องขอขอบพระคุณพี่น้องชาวกรุงเทพอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้ จะมีสสในกรุงเทพลดเหลือ 32 คน 32 เขต พรรคประชาธิปัตย์ส่งครบทุกเขต และวันนี้ พรรคประชาธิปัตย์ จะได้มาพูดถึงอนาคตประเทศไทยที่พี่น้องจะเป็นผู้ร่วมกำหนด พี่น้องครับ ในอีก 4 ปีข้างหน้า ในปีพ.ศ. 2558 หรือที่เขาเรียกกันว่าปี 2015 ประเทศไทย จะได้ร่วมใน 10 ประเทศประชาคมอาเซียน ที่มีประชาชนทั้งหมดประมาณ 600 ล้านคน ที่ 10 ประเทศในอาเซียน จะรวมกันเป็นหนึ่ง จะเป็นพี่น้องไม่เฉพาะพี่น้องชาวเหนือชาวอีสานภาคกลางกรุงเทพและภาคใต้ แต่จะรวม 10 ประเทศรวมเป็นหนึ่งเป็นประชาคมอาเซียน ซึ่งพรรคประชาธิปัตย์ มีนโยบายที่จะพัฒนาประเทศไทยในอนาคต ให้เดินไปข้างหน้า ด้วยนโยบายเพื่อประชาชน ด้วยนโยบายเพื่อประชาชนที่จะส่งเสริมให้พี่น้อง ได้มีโอกาสที่จะมีการต่อสู้กับสภาวะเศรษฐกิจค่าครองชีพในปัจจุบัน พรรคประชาธิปัตย์มีนโยบายในการที่จะส่งเสริมให้พี่น้องมีเงินในกระเป๋ามีรายได้ พี่น้องจากทั่วทุกจังหวัดที่เดินทางมาประกอบอาชีพทำงานในกรุงเทพมหานคร ซึ่งนอกเหนือจากจะเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยแล้ว ก็เป็นเมืองศูนย์กลางทางด้านเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวและการศึกษา พี่น้องจากทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทย จากภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลางและภาคใต้ ซึ่งวันนี้ก็มีการจัดเวทีในทุกภูมิภาค ได้เดินทางมาใช้ชีวิตในกรุงเทพมหานคร พี่น้องที่เป็นผู้ใช้แรงงาน พรรคประชาธิปัตย์มีนโยบายที่จะส่งเสริมให้พี่น้องมีรายได้มากขึ้น ด้วยการเพิ่มเงินในกระเป๋า เพิ่มรายได้ค่าแรงขั้นต่ำให้